โอ้ยังหล่อเลยปะ <laughs> ข้างล่างเขาจะเรียกว่าตลาดเชลยศึก ถ้าใครมาก็มาจอดรถตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ผ่านขึ้นมาเนี่ย ผ่านมาเรื่อยๆ ข้างบนมันจะมีบันไดขึ้นมา โอ้หอบ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำแคว ในจังหวัดกาญจนบุรีนี่มีเป็นแลนด์มาร์ค สมัยก่อนมีตำนาน ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่ ตอนนี้ฝรั่งหรือว่าคนจีนก็เริ่มมาเที่ยวแล้วนะคะ สวยเลย คนสมัยก่อนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ทำนี่แบบแข็งแรงที่สุดเลย แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่ง ก็จะเป็นตลาดอีกฝั่ง ตามริมฝั่งก็จะเป็นร้าน ร้านแพ ใครอยากมาเที่ยวแบบ เป็นแพ เออ ยืนตรงนี้อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค สวยที่สุดเลย มีโอกาสดีได้ปล่อยปลาด้วย พี่มิน อย่าเอาหัวไปลูก
โอเคนี่ปลาเห็นปลาไหมนี่
เห็นปลาไหมคะ
ไหนเห็นปลาไหม
ปลา
เอามีจับไปเลยจับไหม
โอเค ตะวันกำลัง กำลังลงพอดีเลย ตะวันกำลังตกพอดีเลย เราเริ่มเปิดไฟกันแล้ว เดินก็ระวังด้วยนะคะ โทรโทรศัพท์กระเป๋าตังค์จับดีๆ ระวังตกด้วยนะคะ พากันมาเที่ยวเยอะๆนะคะ ฝากจังหวัดที่เที่ยวกาญจนบุรีด้วยนะคะ แลนด์มาร์คของไทย